ค่ะช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้กำลังสิออกจากวัดนะคะเอาเอาตอนนี้กำลังสิออกจากวัดหนองปลือ สิไปเขาหนางานอยู่เกาะลอยศรีราชาค่ะพี่น้องหนางานที่เขาจะทำการแสดงมาแรกนะคะพี่น้องวันนี้ไปเป็นขบวนเป็นจังไดพี่น้องหนางานข้อมูลว่าแคบแห้งว่าสันจะเกิดปลาสิได้จอดหมองใดเด้อพี่น้องมันนี้แคบงานแคบมากเนี่ยพี่น้อง
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เส้นนี้รถก็หลายหลายพี่น้องนี่รถค่อนข้างเยอะแต่สอๆนี่แทบจะข้ามบ่ได้เลยล่ะว่าตอนนี้ก็คือเบาๆแน่ล่ะค่ะมันสวยมาแล้วอ่าระยะทางจากวัดหนองปือไปหาเกาะลอยที่เขาจะทำการแสดงอยู่ประมาณเกือบยี่สิบกิโลค่ะพี่น้องไปกลับก็เกือบสี่สิบกิโลแถวนี้ก็เป็นชุมชนหนองปือนะคะพี่น้องชุมชนหนองปืออาจจะมีโรงงานนี่พี่น้องเจริญดีวัดก็ดูสวยงามไปเป็นขบวน
มีซ่อม มีซ่อมถนนช่วงหนึ่งรถค้าจะออกยากแต่ว่าขากลับบ่รู้ว่าเรา
กลับห้องไปได้มาเสร็จ
อาจจะ
เลย
อาจจะบ่ได้กลับ เพราะว่าต้องใส่สิเขาช่องเก่าบ่ยังยังบ่รู้แต่ว่ามันสิ จี พี เอส สิพาไปไสนะ
แม่น
ว่าก็ไปบ่น่าบ่น่าไปเส้นเดียวแต่ว่ามาเมื่อคืนก็ถือว่าลำบาก
ก็ ค่อนข้างจะอันนี้อยู่ว่าพี่น้องค่อนข้างสิยากอยู่แห่งสิไปหนางานมันนี้สายรายงานมาว่าแคบหลายให้ระมัดระวังเป็นพิเศษว่าซั่น
แค่ว่าห้างค้าล่ะบ่ได้แค่ว่าอิหยังดอกแค่ว่าร้านค้าร้านขายเพิ่น
เพราะมันมันเป็นงานหลายมื้อนะพี่น้องมันก็เลยแคบมันก็เลยอันไอ้ห้างค้าจะตั้งไว้ต่ออีกขายไว้ไปขายมือนาอีกนะพี่น้องมันก็เลยแคบนี่คือเขาจัดงานมือเดียวจบแรงมากเขากับเขาเลิกงานแล้วเขากับเก็บห่านนะพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่คับบ่แคบ โอ้ยแถวนี้โรงงานหลายค่ะพี่น้อง น่ะ มีแต่โรงงาน ถ้ามาเล่นแถวนี้เป็นแต่คนสิหลายค่ะ
อยู่นี่ก็บ่ไกลกันก็สิไป
แม่นบ่ ก็สามสิบกิโลบ่แม่นบ่
บ่ถึงดอกประมาณยี่สิบกว่าๆยากกับมันถนนทางด่วนมันเยอะมันสิได้โค้งแต่ว่าคันรู้จักเส้นทางลัดก็น่าบ่ไกล ถ้ามีเส้นทางรถเล็กเนาะ
มีว่าแล้ว
มอเตอร์ไซค์ปิกอัพ
ออกเส้นเก่าอีก
เออ ก็น่าจะบ่ไกลรู้จักทางลัดไป
สูงอยู่เลย
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวา ป้ายบอกทางชลบุรี
ไปไม่ได้มันสะพานต่ำ
อ๋อ
ตั้งแต่ลงนี่ก็ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องค่อยๆหาหาหาจังหวะลงแล้วเนี่ย ต้องไปกลับสะพานสูงคนเลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายไป รถเยอะด้วยเด็
รถเยอะพี่น้อง
มันเป็นทางขนานคู่กับหมายเลขเจ็ด มาลุ้นซอยกัน ว่าดากรถในบอนกับดากรถห่อแต่ว่าในบอนต่ำก็ห่อหลายเตือ
ไฟสิเตอบ่มื้อนี้
ไผสิเต๋อก่อนไผสิหากกว่ากัน
โอ้ย ดูแต่ว่ารถสิเตออันใดแน่พี่น้อง
สูงอยู่เด้
ว่าจะเจอสิลงไปก็ยังบ่ได้เลยนี่รถหลายหลาย สูงแล้วบ่แน่เด้อแล้วสูงแฮง
ต้องขอต้องขอเขาลงแล้วเนี่ยรถบ่ขาดสายเลยพี่น้อง
อืม รถบ่ขาดสายเลย
ด้านหน้า ต้องให้เขาจอดแล้วด้านขวาถึงสิลงได้
มันต้องแย่ไปได้ขั้นหนึ่งก่อน
แม่ แล้วก็ต่อเนื่อง
รอดูรอจังหวะ
รอดูว่าขั้นหน้าจะ
เขาสิบ่ติดไฟแดงบ่เขาสิบ่ติดไฟดำไฟแดงบ่
จะทำได้สำเร็จไหม น่าจะเออรอจังหวะไฟแดงรอจังหวะไฟแดงเออมันมีไฟแดงอยู่เออลืมไปมันมีไฟแดงอยู่
อืมมีไฟแดงอยู่มั้งอืม มันมีไฟแดงอยู่ ก็รอช่วงไฟแดง เขาน่าจะคิดมาดีแล้วล่ะ
ก็สั่งกับว่าได้ลงเอาไฟแดงแล้ว แต่สำคัญ สีรอดพ้นพ้นทุกขั้นบ่ไฟแดง
นั่นที่ปัญหาโอ้
คือปัญหา รถแหนบลงไปแล้วครับรถแหนบลงไป
เลี้ยวขวา ป้ายบอกทางชลบุรี
หมอหนุ่ยไปได้หรอ
เอ่อพญารัตนี่เล่ารถแหนบอยู่เอ้า แดงแล้วตัวนี้เขียวแล้วตัวนี้
เชียวแล้วที่นี่
โอ้ไปได้ขั้นเดียว
แม่น รถก็สิเข้ามาปานนั้นบัดนี้
รถจดจดจบจองอยู่พญารัต
เราก็ระวัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งถากบรรดากในบอล กันดักในบอลหล่นพ้นกันดีดาเข้ากันดีพ้นคือกัน
เออลง
ปืดบีไปแล้วครับ
น้อยหนึ่ง
บีไปหน่อยน้อยนึงแหละครับ
บ่ได้น้อยหนึ่งหรอก แล้วนี่เขาจอดให้
โอ้หน้าเฮา
หน้าเฮาตี
หน้าเฮากระแทกครับ
เตอ
หน้ากระแทก
แท้แห้ง
ท้ายพ้นแต่ว่าหน้ากระแทก
หน้าเฮาต่ำแห้งหน้าเขาคือบ่ หน้าเฮาตึงตึงแล้วแหละพี่น้อง
มุ่งหน้าทางใต้ ไปตามทางคู่ขนานทางหลวงหมายเลข เจ็ด ถนนหน้าบ้าน
หน้าเฮานิดนึง
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานทางหลวงหมายเลข
เอ้า
เจ็ดถนนหน้าบ้านอีก
ขวา
สอง กิโลเมตร
นักรบต้องมีบาดแผลอีกแล้ว <laughs> นิดหน่อย
แต่ว่าท้ายบ่ได้ยินเสียงนะเนาะเมื่อกี้เนาะหรือมีบ่
บ่มีอะไร
บ่ได้ยินเนาะ
บ่ได้ยินดอกได้ยินกระตึง
บ่ได้ยิน หน้าเฮายาวแฮงรถเฮาหน้าเฮายาวกว่าท้าย
หน้าเฮามันยืนหน้าเฮามันยืน อ่ะเดินทางต่อพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องเลยเป็นแบบนี้ล่ะ ว่าอยู่แต่เมื่อคืนมันขึ้นได้ โดยบ่เตอ ลงมาเตอ
ขนาดขนาดเบี่ยงซ้ายแล้วเนี่ยพอพอเบี่ยงซ้ายปุ๊บหน้ามันก็ต่ำไง
ของเขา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 ก็อาจจะเตอบ่จักล่ะ เฮาบ่ฮู้แม่นบ่เฮาเบิ่งแต่ท้ายแม่นบ่ล่ะ อาจจะหน้าเตอก็ได้
หืม
เขาอาจจะหน้าเตอก็ได้ เฮาบ่ฮู้ไง
หน้าในบ่ขนาดจะเตยกันเนาะ
แม่น
เพราะมันต่ำคือกันเนาะ
ต่ำคือกัน อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง
แต่ว่าที่แน่ๆทอยเสียบีไปครึ่งหนึงแล้ว
<laughs>
ถ้ายังถึงทอยเสียมือถือกันชน แต่ของเฮากันลงก็คือ กันชนล้วนๆเพราะว่าทอยเสียเราอยู่กลางกันจุง
อืม
ไม่แม่นบอกเออทอยเสียโอ้ทอยเสียเฮาก็น่าจะถือคือกันเนาะพูดถึงว่าว่า โอ้ยยูเทิร์นไกลครับ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ยายแม่ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดี